ไหร่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับว่าเหรียญปีพศนั้นนะครับที่นำมา รีวิวนะครับ มีราคาประเมินไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วน เหรียญปีพศ 2538 นี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะนำ เหรียญเล็กๆนะครับเหรียญชนิดละ 25 สตางค์นะครับ มารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับ และที่สำคัญครับ ท่านพี่ๆน้องๆครับ ก็จะได้รับทราบนะครับถึง ราคาการประเมินเหรียญนะครับที่ มีการประเมินราคาไว้นะครับสำหรับ เหรียญ 25 สตางค์ครับซึ่งเป็นการประเมินเหรียญแบบ เหรียญ UNC นะครับซึ่งเป็น เหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับ จึง อยากจะมาแนะนำข้อมูลนะครับในส่วนนี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้า เรื่องราวของเหรียญทั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่นให้กับช่องของเรานะครับ เพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการหาข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาดูกันที่เหรียญแรกนะครับ เป็น เหรียญ 25 สตางค์ครับปีพุทธศักราช 2532 ครับซึ่งมียอดผลิตออกมาที่ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ในจำนวนเหรียญ 25 สตางค์นี้นะครับ ได้ เริ่มค่อยๆที่จะหายไปจากระบบหมุนเวียนของบ้านเรากัน ไปสักพักใหญ่ๆนะครับ เนื่องจากว่าราคาในการจับจ่าย ใช้สอยนะครับ การซื้อขายนะครับ ซึ่ง ส่วนมากไม่ค่อยมีเศษเป็น 25 สตางค์หรือ 50 สตางค์ครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เหรียญกษาปณ์นะครับอลูมิเนียมบอนนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 25 สตางค์ เส้นผ่าศูนย์กลางครับ 16 มิลลิเมตรน้ำหนัก 1.9 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2532นะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้ง เลขอักษรไทยนะครับแล้วก็อักษรอาหรับิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับอยู่ตรง กลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับหรือว่าอยู่ตรงด้านล่างของเหรียญนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 25 สตางค์นะครับรุ่นปีพ.ศ. 2532 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 58 ล้านนะครับ9แสนนะครับ40,000 เหรียญนะครับซึ่งถือว่ามียอดผลิตออกมา ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับ จำนวนประชากรของคนไทยในปัจจุบันนี้นะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำ ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับเนื่องจาก เหรียญชนิดละ 25 สตางค์นี้นะครับได้ ค่อยๆที่จะหายไปจากระบบ
ขี้แบบทรมาน
หมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับ ส่วนราคานะครับที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 25 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ และก็มาดูกันอีก หนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งรุ่นครับสำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับนั่นก็คือ เหรียญปีพ.ศ. 2538 นะครับซึ่งมียอดผลิตออกมาที่ น้อยกว่านะครับปีพ.ศ. 2532 ซึ่งเป็น เหรียญปีพ.ศ. 2538 นี้นะครับเป็น เหรียญหายาก ติดลำดับนะครับสำหรับ เหรียญ 25 สตางค์ครับเราก็มาดูกัน ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกระสาบนะครับอลูมิเนียมบอนนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 25 สตางค์นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางครับ16มิลลิเมตรน้ำหนัก 1.9 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดพระมหาธาตุนะครับ วรมหาวิหารนะครับส่วนด้านบนนะครับแถบบน ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2538 นะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับอยู่ตรง ด้านล่างของเหรียญนะครับหรือว่าอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ 25 สตางค์นะครับรุ่นปีพ.ศ. 2538 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 17 ล้านเหรียญนะครับซึ่งมียอดผลิตออกมาที่ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับนั่นก็คือเหรียญนี้ครับเป็น เหรียญหายากนะครับติดลำดับต้นๆนะครับของเหรียญ ชนิดละ 25 สตางค์นั่นเองนะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้รับทราบรู้จักข้อมูลกันนะครับเกี่ยวกับเหรียญ 25 สตางค์นี้ครับว่า เหรียญไหนนะครับมียอดผลิต อยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับว่า เหรียญปีพศนั้นนะครับที่นำมา รีวิวนะครับ มีราคาประเมินไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วน เหรียญปีพศ 2538 นี้นะครับมีราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 50 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ มาดูกันเหรียญ สุดท้ายนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ1ปีพศนะครับที่อยากจะมา แนะนำนะครับนั่นก็คือเหรียญ ปีพศ 2537 นะครับซึ่งมียอดผลิตออกมา เยอะที่สุดนะครับในจำนวน 3 เหรียญนะครับแล้วก็มีราคาประเมิน ที่น่าสนใจนะครับเราก็มา ดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์นะครับอลูมิเนียมบอนนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 25 สตางค์นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 16 มิลลิเมตรน้ำหนัก 1.9 กรัมด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็น พระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับส่วน ด้านบนนะครับแถบบนนี้นะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตาม ด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2537 นะครับ สำหรับแถบด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับอยู่ตรง ใต้ฐานพระธาตุนะครับหรือว่าอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ 25 สตางค์นะครับรุ่นปีพศ 2537 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 102 ล้านนะครับ 856,000 เหรียญนะครับซึ่งถือว่ามียอดผลิตออกมา ค่อนข้างจะเยอะนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้ เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับส่วน ราคานะครับที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 15 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับซึ่งราคาก็ ยังไม่ค่อยแรงเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจากว่ามียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ กันเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัย ทุกๆท่านนะครับ มาไว้ณที่นี้ด้วยครับคลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมา ให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ